เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยมาอยู่ผมฟอเรสกันเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับเงินจาก True Money Wallet ฟรีนะครับทุกคนมันเป็นกิจกรรมลุ้นรางวัลนี่นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับมันจะเป็นกิจกรรมลุ้นรางวัลนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอป True Money Wallet เนี่ยก็ไปโหลดมาก่อนได้นะครับทุกคนอ่าแต่ผมว่าน่าจะมีกันทุกคนแล้วเนาะเพราะว่าแอป True Money Wallet เนี่ยก็น่าจะใช้กันแทบทุกคนเลยนะครับทุกคน อ่าก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็อันนี้นะครับทุกคนเห็นตรงคำว่ากิจกรรมลุ้นรางวัลไหมครับทุกคนก็กดมานะครับจะมีคำว่าเปิดถุง True Happy Bag นะครับนี่นะครับทุกคนก็ลุ้นรับหกลุ้นรับรางวัลกว่าหกล้านบาทครับทุกคนก็กดไปนะครับผมแล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่าเมื่อเรากดมานะครับทุกคนมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับตรงคำว่ายอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขในการร่วมสนุกครั้งนี้กดไปเลยนะครับนี่ครับกดไปโอ๊ยกดไม่ติดนี่นะครับทุกคนกดแล้วเราก็กดร่วมสนุกนะครับผมแล้วก็รอนะครับทุกคนเห็นไหมมันจะมีแบบแบบมีของรางวัลนะครับของรางวัลลำดับนี้เฉพาะลูกค้า True Online ที่ล็อกอิน True ไอ ดี ด้วยเบอร์ True Move S เท่านั้นนะครับผมก็เห็นไหมทุกคนวันที่หนึ่งเนี่ยจะได้สิทธิ์ Up Speed True Online ห้าร้อยทับห้าร้อย นานสามวันนะครับแล้วก็แล้วก็จะมีเป็นอันนี้อะไรทุกคนเริ่มที่ สามพันหนึ่ง เนี่ยคือเป็นแต้มคะแนนเหรอ หรือว่าเป็นลำดับนะครับทุกคนก็เห็นไหมนี่นะครับเราสามารถแบบรับไอ้พวกนี้ได้นะครับทุกคนเนี่ยเราแล้วมันจะมีสิทธิ์เปิดเปิดถุงนะครับทุกคนคุณมีสิทธิ์เปิด True Happy Bag เนี่ยคือ ศูนย์ทับห้า นะครับทุกคนก็คือทุกคนวิธีการหาสิทธิ์เนี่ยวิธีการหาสิทธิ์นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาตรงนี้นะครับกดมาคำว่าเปิดถุงเนี่ยตรงนี้แล้วก็มากดคำว่าดูวิธีร่วมสนุกนะครับแล้วก็กดมาตรงนี้เลยนี่นะครับมันก็จะมีบอกนะครับทุกคนว่าเราต้องทำอะไรยังไงนะครับผมนี่นะครับทุกคนก็วิธีร่วมสนุกง่ายๆคือทำรายการใช้จ่ายสินค้าและบริการ True Move S ตามที่กำหนดนะครับแล้วก็รับสิทธิ์เปิดถุง Happy Bag หนึ่งถุงจำกัดการเปิดห้าถุงต่อรอบแคมเปญนะครับแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมายก็ของรางวัลแจกหนักนะครับเงิน True Money ห้าพัน บาทแล้วก็ True Point นะครับทุกคนแล้วก็แพ็กเกจเน็ตนะครับวิธีรับสิทธิ์ Happy Bag นี่นะครับทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็วิธีรับสิทธิ์ Happy Bag นะครับก็อันดับแรกเนี่ยก็เปิดเบอร์ใหม่นะครับแบบรายเดือนหรือเปลี่ยนเบอร์เติมเงินเป็นรายเดือนนะครับผมแล้วก็ที่สองเนี่ยก็คืออัปเกรดแพ็กเกจที่ราคาสูงกว่าแพ็กเกจเดิมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยอัปเกรดเครื่องใหม่โดยใช้เบอร์เดิมนะครับทุกคนอันที่สี่นะครับก็ชำระค่าบริการ True Move S ตรงเวลาและเต็มจำนวนชำระด้วยการต่ออายุอัตโนมัติบนแอปพลิเคชัน True Money Wallet ชำระด้วยช่องทางการชำระเงิน Paynext นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยจะเห็นปะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่และส่วนวิธีการเปิดถุง Happy Bag เนี่ยก็จะมีแบบพวก ข้อความอะไรอย่างนี้ส่งมานะทุกคนเห็นไหมคุณได้รับสิทธิ์เปิดถุง Lucky Bag จำนวนหนึ่งถุงหมดอายุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เปิดรับรางวัลเลยที่แล้วก็มันจะมันจะเป็นลิงก์ให้เราคลิกเข้าไปนะทุกคนก็กดเข้าไปนะครับผม <coughs> แล้วเราก็นี่นะครับเมื่อกดเปิดเข้าไปมันก็จะเข้าหน้าเกมเพื่อทำการเปิดถุง Happy Bag นะครับที่ได้รับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากได้รับสิทธิ์อ่ะแล้วก็กดเปิดถุงในลำดับของวันที่ต้องการนะครับแล้วก็กดเปิดถุงนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลองไปร่วมสนุกกันเลยนะครับทุกคนว่าจะร่วมสนุกได้หรือเปล่า จะร่วมจะร่วมสนุกได้ไหม น่าจะพี่น่าจะยังร่วมสนุกไม่ได้นะครับทุกคน ก็แต่พี่ก็เอามาบอกทุกคนคร่าวๆเนาะว่ากิจกรรม True Money Wallet เนี่ยมัน ลุ้นรับถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับทุกคนถ้าสำหรับใครที่อยากจะเล่นหรือแบบว่าอยากจะ แบบเอออยากจะเล่นอะไรทุกคนแบบอยากจะแบบหาเน็ตฟรีหรือว่าหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับทุกคนก็สามารถมาเล่นได้ตรงนี้เลยนะครับก็ทำตามที่เขาบอกเนาะทุกคนส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูหรือว่ากดเข้าไปอ่านได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการกดเข้าไปอ่านเนี่ยให้ทุกคนกดคำว่าเปิดถุงตรงนี้นะครับแล้วก็ดูวิธีร่วมสนุกนะครับแล้วเราก็เลื่อนไปหาอ่านนะครับทุกคน ก็ส่วน ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับกิจกรรมเปิดถุงเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคนอ่ะก็ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับทุกคนเผื่อได้ ห้าพัน บาทมานะครับทุกคนดีไม่ดีอาจจะได้นะครับผมถึงว่าเราไม่ได้ ห้าพัน บาทเนี่ยแต่เราก็ยังได้สิทธิ์อย่างอื่นนะทุกคนมันถือว่าคุ้มแล้วก็ดีนะครับผม ก็คลิปจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ